ส่วนคำว่าอะไรเป็นรัตนะของคนทั้งหลายปัญญานะรานังรัตนังพุทธเจ้าบอกปัญญาเป็นรัตนะของคนทั้งหลาย บัณฑิตก็คือผู้มีปัญญาพึงทราบว่า ปัญญาเป็นรัตนะเพราะอรรถความหมายหรือว่าเนื้อความว่าควรยำเกรงเป็นต้น มีความหมายตั้ง 5-6 อย่างคำว่ารัตนะเนี่ยอย่างที่หนึ่งเนี่ยคือว่าควรยำเกรง สมจริงดังที่ ท่านได้กล่าวไว้ว่าถ้าว่ารัตนะแปลว่า อันบุคคลควรทำความยำเกรงแล้วไซ พระผู้มีพระเจ้าผู้เป็นบุรุษเพียงดังสีหะ คือกล้าหาญ ก็เป็นผู้อันบุคคลควรทำความยำเกรงคือเคารพอย่างยิ่ง แล้วไม่ใช่หรือ นะ พุทธเจ้านี่แหละ ควรยำเกรงอย่างยิ่งเหนือกว่าบุคคลใดคือควรเคารพอย่างยิ่งเพราะว่าพระองค์มีปัญญานะ ชนเหล่าใดเป็นผู้ทำความยำเกรงแล้วในโลก พระผู้มีพระเจ้าก็เป็นผู้ที่ชนเหล่านั้นทำความยำเกรงแล้วมิใช่หรือ นะพระพุทธเจ้ามีสัพพัญญุตญาณที่ ผู้อื่นไม่มี นะแม้แต่ชื่อสัพพัญญุตญาณเนี่ย คนอื่นก็ไม่สามารถที่จะ รู้จักได้ง่ายๆนะ ว่าคืออะไรญาณอันนี้คืออะไรแต่อาจจะขี้โม้ คุยว่าโอ้ยเรามีความรู้สามารถทำปรมาณูไปถล่ม ชาวบ้านเขาให้ตายได้เป็นแสน สามารถทำอาวุธ ให้อากาศมันไม่มีให้คนตาย ได้เป็นล้านก็คุยไปเถอะ <coughs> มันไม่ใช่ รัตนะปัญญา อะไรหรอก มันเป็นความโง่ ที่คิดแต่เรื่องทำลายผู้อื่นเขา พุทธเจ้า อุบัติขึ้นมาก็เพื่อ เกื้อกูลอนุเคราะห์ ให้ประโยชน์สุขแก่ผู้ที่ยังไม่รู้จักประโยชน์ ให้เขาได้รู้จักประโยชน์ และก็ได้ประโยชน์หรือผู้ที่รู้จักประโยชน์บ้างแต่ยังไม่สูงสุดก็อนุเคราะห์เขาให้แต่ประโยชน์สูงสุดซึ่งไม่มีประโยชน์อะไรไปถึง นี่คือความหมายของคำว่ารัตนะ รู้บ้างหรือเปล่า รัตนะแปลว่าอันบุคคลควรทำความยำเกรง เหมือนกับเรา เคารพอะไรสักอย่างหนึ่งเช่น มันมีศาลเจ้าอยู่ ใครๆเขาเดินมาเขาก็ยกมือไหว้ แล้วก็พึมพำอะไรไป บางคนก็นั่งไหว้ เราก็เดินไปตรงนั้นพอดีก็ หันซ้ายหันขวา เราจะไม่ไหว้ก็คงจะไม่ดี ก็เลยยกมือไหว้บ้างอาจจะเป็นขี้หมาหรือขี้คนอยู่ใน จอมปลวกนั้นก็ได้ เราไม่รู้หรอกแต่เราก็ กลัวเขาจะ ว่าเอาหรือกลัว ว่าถ้าเผื่อสิ่งนี้มันศักดิ์สิทธิ์อาจจะมาเล่นงานเราก็ได้ ก็เลยต้องไหว้ไหว้เพราะความกลัวนะ ไม่ได้มีปัญญาปัญญาอะไรหรอก แต่ถ้าคนเขามีปัญญาเขาก็จะรู้ว่า อ๋อบุคคลที่เราควรเคารพยำเกรง มีอยู่คือบุคคล ที่หมดสิ้นกิเลส มีปัญญาสูงสุดสามารถนำคนที่ไม่รู้จักประโยชน์ ให้กลับมาสู่ประโยชน์ได้ คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นแหละ ส่วนปัญญาเป็นรัตนะอีกความหมายหนึ่งรัตนะก็คือว่า ผู้ให้เกิดความยินดีนะผู้ให้เกิดความยินดี ซึ่งก็คือพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นบุรุษดังสีหะเป็นผู้ให้เกิดความยินดีมิใช่หรือ คือให้เกิดความเคารพศรัทธาเลื่อมใสในพระองค์นะ เพราะว่าอะไรเพราะเมื่อประพฤติตามคำของพระองค์ ย่อมอภิรมย์ด้วยความสุขอันเกิดแต่ความพอใจในฌาน ฟังพระองค์แสดงธรรมแล้วก็เลยรู้ว่าโอ้ฌานนี่มันมีความสุข มากกว่าความสุข ในการบริโภคกามของชาวโลกตั้งแต่พระเจ้าจักรพรรดิไปเลย เอาพระเจ้าจักรพรรดิสักแสนองค์ก็ได้บริโภคกามอย่างยอดเยี่ยม มีช้างแก้วนางแก้วม้าแก้วอะไรก็ตามมันไม่สู้เท่า ฌานที่พระพุทธเจ้าบอกหรอกเอาแค่ฌานหนึ่งด้วย และด้วยความสุขอันเกิดแต่ความยินดีก็ยินดีอะไร ก็ยินดีในฌาน ในอริยทรัพย์ศรัทธา ศีลหิริโอตตัปปะสุตตะจาคะปัญญา เป็นรัตนะที่พระพุทธเจ้าสรรเสริญถ้าเรียกว่าอริยทรัพย์ทรัพย์อันประเสริฐ ถ้าเราไปยินดีเราก็จะได้ความสุขอันเกิดแต่ความยินดีในสิ่ง ซึ่ง มีคุณค่า มีประโยชน์ ให้ผลเป็นความสุขก็คืออริยทรัพย์7ประการ ต่อไป ผิว่า รัตนะแปลว่าไม่มีใครเสมอไซพระวิภาคเจ้าผู้เป็นบุรุษ เพียงดังสีหะ ก็ไม่มีบุคคลเสมอ มิใช่หรือเพราะพระมีภาคเจ้าผู้ทรงมีคุณบารมี อันใครไม่อาจเพื่อวัดได้ด้วยคุณทั้งหลาย บารมีพุทธเจ้าเอาแค่ทานบารมี เอาคนทั้งโลกเนี่ย ให้ทานให้ทุกคนเลยนะ ไม่เท่าที่พุทธเจ้ามีบารมีทาน เพราะอะไร เพราะว่าพวกเราเนี่ย ถึงจะทำทานอย่างไรก็ตาม ก็คงไม่สามารถที่จะให้ ชีวิตของตนแก่ผู้อื่นได้ เอาไม่ต้องชีวิตด้วยซ้ำ เอาไอ้สมบัติบ้าๆบอๆอะไรที่เรามีอยู่แต่เราถือว่ามีค่ามาก เช่น เป็นต้นว่า เรา มีบ้านหรูๆราคาหลายร้อยล้านสักหลัง มีรถยนต์หุ้มทองคำเลยอ่ะ แล้วก็มีเพชรพลอยนะเรากล้าให้ใครไหมนะ ไม่ต้องพูดถึงว่าชีวิตของเรา อวัยวะของเรา ไม่กล้าให้นะ เพราะว่า ทานของเรามันเป็นทาน เล็กๆน้อยๆนะ เอาไว้ อวดคนโง่ๆเขาไม่ได้เป็นบารมีเท่าพระพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นไม่มีใครจะอาจวัด คุณพระพุทธเจ้าได้ด้วย บารมี อะไรอะไร บารมีมี30บารมีสามัญก็10ทานศีลเนคขมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขาแม้แต่ชื่อนี่เรายังไม่ค่อยจะรู้จักเลยไม่ต้องคิดว่าจะต้องทำหรอก เพราะฉะนั้นรัตนะ ในที่นี้ก็คือคุณพระพุทธเจ้าไม่มี ผู้ใดเสมอนะ ต่อไปพีว่ารัตนะแปลว่าหาได้ยากพระผู้มีพระเจ้าผู้เป็นบุรุษเพียงสีหะก็เป็นบุคคลที่หาได้โดยยากมิใช่หรือ เอ้าทำไมพระพุทธเจ้าหายากก็เห็นมีเต็มประเทศเนี่ยประชาชนมี60กว่าล้านคนประเทศไทยปรากฏว่ามีพุทธรูปเนี่ยประมาณ 60,000 ล้านองค์ น่าจะได้นะสร้างกันทุกวัน ก็ไม่เห็นหาได้ยากอะไร พระพุทธเจ้าเต็มไปหมด บางทีติดอยู่ที่เสื้อด้วยซ้ำนะ เสื้อยืดเสื้อกล้ามอะไรก็ไม่รู้ผ้าขาวม้าอาจจะมีก็ได้ ไม่เห็นจะยากอะไร ไม่ใช่นะอันนั้นไม่ใช่พระพุทธเจ้าอันนั้นก็เป็นเพียง สิ่งที่มาทำมาเป็นสัญลักษณ์อะไรไป พุทธเจ้าองค์จริงนะ ไม่ได้เกิดขึ้นได้ง่ายหรอก เอาแค่บารมีที่ทำอ่ะ4 อสงไขยแสนกัปเอาทานบารมีอย่างเดียวอ่ะมีคนคิดจะทำไหมเอาตั้งแต่วันนี้ไปอ่ะ ฉันนี่แหละจะทำทานบารมีไป4 อสงไขยแสนกัป ไม่หยุดเลยมีคนคิดไหม ไม่มีก็ไม่ต้องไปพูดถึงว่าพระพุทธเจ้าจะเกิดขึ้นได้ยากขนาดไหน ต่อไปพีว่ารัตนะแปลว่าเครื่องใช้สอยของสัตว์อันไร้ตำหนิ เครื่องใช้สอยที่ไม่มี ใครจะตำหนิได้เครื่องใช้สอยบางอย่างอาจจะตำหนิได้ เราไปเอารถยนต์มาอ้าวไอ้คันนี้มัน นั่งไม่สบายซะแล้วทำไมอ่ะ มันแคบไป หรือว่าเสียงมันดังไปอะไรก็ตำหนิได้แต่ว่าเครื่องใช้สอยอันไร้ตำหนิ เป็นรัตนะสำคัญ ก็คือพระมีภาคเจ้าเป็นผู้ไร้ตำหนิด้วยศีลสมาธิปัญญาวิมุตติก็มรรคนะ วิมุตติญาณทัศนะ ก็ ผล หรือปัจเจเวคขณญาณมิใช่หรือพระพุทธเจ้า เป็นรัตนะเพราะว่าเป็นเครื่องใช้สอยอันไร้ตำหนิ แต่ในที่นี้พระผู้มีพระเจ้าตรัสว่าปัญญาเป็นรัตนะด้วยความหมายว่าเป็นความปรากฏหาได้ยากเกิดขึ้นได้ยาก ปัญญานี่เกิดขึ้นได้ยากโดยเฉพาะปัญญาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสัพพัญญูพุทธเจ้า โดยเฉพาะมรรคปัญญาผลปัญญานี่เกิดยากมากๆเราอาจจะ <coughs> จบปริญญาสัก100ปริญญาก็ได้เรียนไปให้หมดอะปริญญาในโลกนี้มีอะไรก็เรียนไปเลย แต่มันไม่ใช่ปัญญานะเพราะมันไม่ได้รู้ความจริงอะไรที่เรียนกันแทบตายมันรู้เรื่องสมมุติ สมมุติด้วยตัณหาของตัวว่า ตัณหามันอยากได้อันนี้ก็เลยต้องไปเรียนเรื่องนี้ อยากจะหาเงินได้มาก ก็เลยต้องไปเรียน วิธีการ เต้นรำ ขับร้องอะไรต่างๆไม่มีท่าอะไรหรอก สิ่งเหล่านั้นไม่ใช่ปัญญาไม่ได้มีค่าอะไรเพราะมัน เป็นเพียง สิ่งที่นำทุกข์มาให้ในรูปแบบที่เรา พอใจเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นปัญญาเป็นรัตนะเพราะว่าปรากฏหาได้ยากหาคนมีปัญญาในโลกนี้ หาได้ แสนยาก แต่ถ้าหาคนไม่มีปัญญาคนโง่เขลา จะเอาเท่าไหร่อ่ะ คนที่ยังไม่ได้เป็นภริยาบุคคลนั่นแหละ ชื่อว่าคนไม่มีปัญญา ก็ยังไม่ได้มีปัญญาตรัสรู้ความจริงแล้วจะไปชื่อว่ามีปัญญาได้ยังไง ส่วนปัญหาสุดท้ายนี่ อะไรอันโจรลักไปไม่ได้นะ บุญอันโจรลักไปไม่ได้ บุญมันเป็นเจตนา เขาเรียกว่าบุญญาเจตนา เพราะว่ามันไม่เป็นรูปมันไม่ได้เป็น ขนมปังไม่ได้เป็นรถยนต์ไม่ได้เป็นเงินตราโจรจะได้มาลักขโมยได้มันเป็น สิ่งที่ไม่มีรูปเป็นนามธรรมเป็นเจตสิก เจตนา ที่ ประกอบด้วยการให้ทานมีอโลภะเป็นต้นเจตนาที่ประกอบด้วยศีลมีวิรติเป็นต้นเกิดในจิตดวงใดโจรมันจะมาขโมยได้ยังไง ถ้ามันขโมยได้ ถ้ามันขโมยบุญเราได้โจรมันต้องรวยบุญนะก็สมควรให้มันขโมยไปเลยมันจะได้มีบุญเยอะๆจะได้เลิกเป็นโจรแต่ก็ปราม ขโมยไม่ได้ นะเป็นเรื่อง เราควรสะสมสิ่งที่โจรขโมยไปไม่ได้เพราะว่าไอ้สิ่งที่เราสะสมทั้งหมดนะ มันมีสาธารณภัยคือ โจรภัยโจรมาปล้นเราได้หมดอ้าวคุณจะมีอะไรก็แล้วแต่ แม้แต่ชีวิตคุณนั่นแหละ โจรมันก็มาปล้นเอาไปได้นะ ภรรยาคุณลูกคุณสามีคุณโจรมาปล้นเอาไปได้เท่านั้นนะฆ่าทิ้งก็ยังได้แต่บุญนี่ฆ่าไม่ได้ โจรหมดปัญญานะ บางทีบุญมันจะฆ่าโจรด้วยซ้ำ ถ้าลองไป โจรมันลองไปปล้นไปจี้ไปทำร้ายผู้มีบุญ โจรอาจจะถูก อำนาจบุญจัดการตายไปซะก็ได้ นะ เพราะฉะนั้น สิ่งเหล่านี้ เราทั้งหลายเคยรู้ว่า มันมีประโยชน์แก่ชีวิตไหม เนี่ย สีลังยาวะชราสาธุศีลยังประโยชน์ให้สำเร็จตราบเท่าแก่ชราเราเคยรู้ไหม สมาทานศีลรักษาศีลให้บริสุทธิ์นี่แหละประโยชน์ชีวิตดีกว่าอย่างอื่น สีลังยาวะชราสาธุ ศรัทธาสาธุปฏิทิตา ศรัทธาตั้งมั่นดีแล้วยังประโยชน์ให้สำเร็จ ปัญญาดารานังรัตนัง ปัญญาเป็นรัตนะของคนทั้งหลาย ปุญญังโจเรหิทูหารังบุญนั้นโจรลักไปไม่ได้สิ่งเหล่านี้เราควรสะสมไว้ในชีวิตศีลศรัทธาปัญญาบุญ บุญก็บุญกิริยาวัตถุ10นั่นแหละ แล้วเราก็จะรู้ว่า สิ่งที่เป็นประโยชน์ทั้งชาตินี้ชาติหน้าจนถึงประโยชน์สูงสุด จะได้แก่ชีวิตของเรา ต่อไปอชรสาสูตรว่าด้วยสิ่งที่ไม่ชำรุด ไม่แก่นะ เทวดาก็มาทูลถามว่าอะไรหนอที่ไม่ชำรุดแล้วยังประโยชน์ให้สำเร็จ อะไรหนอดำรงมั่นแล้วยังประโยชน์ให้สำเร็จอะไรหนอเป็นรัตนะของคนทั้งหลายอะไรหนอโจรลักไปไม่ได้ปัญหาจะซ้ำกันหมดเพียงแต่ เปลี่ยนนิดๆหน่อยๆอะไรมันไม่ชำรุดคือมันไม่ทรุดโทรมนะ พุทธเจ้าตรัสตอบว่าศีลที่ไม่ชำรุดคือไม่เสียหายไม่บกพร่องย่อมยังประโยชน์ให้สำเร็จ นี่เทวดาถาม คำว่าไม่ชำรุดคือไม่วิบัติ ไม่พินาศเสียหาย แท้จริงศีลอันไม่วิบัตินั่นแหละย่อมยังประโยชน์ให้สำเร็จ ชนทั้งหลายมีอาจารย์และอุปัชฌาย์เป็นต้นย่อมไม่ สงเคราะห์ คือไม่เกื้อกูลบุคคลผู้มีศีลวิบัติดังนั้นบุคคลพึงฝึกตนในที่ที่ตนไปแล้วไปแล้วดังนี้แหละ ก็ ศีลนั่นแหละ ที่ไม่ชำรุดไม่วิบัติไม่บกพร่องก็ทำให้ ผู้ที่สมาทานถือศีลรักษาศีลได้ประโยชน์สำเร็จได้ด้วยตัวเองเลย อย่างน้อยที่สุดก็ไม่เดือดร้อนในภายหลัง เมื่อเราระลึกได้ว่าโอ้เรามีศีลบริสุทธิ์เอาศีลข้อเดียวก็ได้นะ เกิดมานี่ไม่เคยดื่มสุราเลยน่าปลื้มใจนะ ประโยชน์มันอยู่ที่ กรรมดีของตนคือศีลนี่แหละ ต่อไปศรัทธาตั้งมั่นแล้วยังประโยชน์ให้สำเร็จ เป็นคำตอบของเทวดาที่ถามว่า อะไรหนอดำรงมั่นก็คือตั้งมั่นแล้วยังประโยชน์ให้สำเร็จศรัทธา ถ้าตั้งมั่นแล้วในมรรคนะ ก็ยังประโยชน์ให้สำเร็จก็เป็นพระโสดาบันแล้วก็ไม่ไปตกนรกอีกอย่างนี้ อะไรเป็นรัตนะ สิ่งที่ควร มีคือมันหาได้ยากของคนทั้งหลายปัญญาหาได้ยาก แต่ถ้า ไอ้อวิชชาไอ้โมหะ หาได้ ง่ายแล้วก็เต็มไปอยู่ในชีวิตของคนทั้งหลาย นะบางคนเขาก็จะถามว่า ไอ้โมหะหรือไอ้อวิชชาเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไง หน้าตามันก็ ไม่มีชัดเจนหรอกมันไม่ใช่เป็น รูปธรรมมันเป็นนามธรรม หน้าตาของมันก็จะบอกได้ ด้วย กรรมของแต่ละคน ถ้าคนมีโมหะก็จะกระทำกรรมอย่างนี้นะ โลภโกรธหลงริษยาตนีนะ ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามนะ ดื่มสุราเมรัยพูดคำแต่ไม่จริงเป็นเท็จพูดคำยุยงให้เขาเกลียด คนอื่นมารักเราพูดคำหยาบคาย แล้วก็ พูดคำเพ้อเจ้อไม่มีประโยชน์จะประโยชน์ชาตินี้ชาติหน้าจนถึงประโยชน์สูงสุด ไม่มีแล้วจิตใจก็มีแต่โลภ โลภโลภมีกำลัง เห็นเมียใครสวยก็มาเป็นเมียของเราเถอะ เห็นของใครเขามีค่าก็ขโมยด้วยใจมาเป็นของเราเนี่ย ลักษณะของคนโง่ โกรธใครก็มึงขอให้มึงตายโหงตายหากูมีโอกาสกูจะฆ่ามึงนี่ คิดอยู่ในใจ หรือว่ามีความเห็นผิดจากความเป็นจริงว่าโอ้ยทานไม่มีผล บูชาเซ่นสรวงอะไรไม่มีผลกรรมดีไม่มีบุญไม่มี กรรมชั่วไม่มีนะบาปไม่มีผลบุญผลบาปไม่มี แม่พ่อเราไม่จำเป็นต้องไปเคารพนับถือกตัญญูจะทำยังไงอยากจะทำก็ทำจะทำชั่วทำดีกับพ่อแม่ไม่มีผลทั้งสิ้นเพราะว่าตายไปแล้วก็สูญ ไม่มีหรอกหลอกกันนรกสวรรค์นี่ ไปทำทำไมบุญ บาปทำไปเลยเต็มที่ไปเลยนะ พระพุทธเจ้าไม่มีหรอกเนี่ยเขาแต่งขึ้นมาหลอกกัน นี่ ก็นี่แหละลักษณะของคนบาปทั้งหลาย ท่านทั้งหลายอยากจะเป็น คนมีค่ามีปัญญานะ ปัญญาเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุด เพราะทำให้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าเป็นพระ อรหันต์ เป็นอริยบุคคลได้ ก็ด้วยปัญญานี่แหละคือปัญญาไป ตรัสรู้อริยสัจสี่ ถ้าไม่มีปัญญาก็ไม่มีศาสนาพุทธ เกิดขึ้นในโลกนะไม่มีจริงๆไม่ได้พูดเล่นนะ ทีนี้ ก็จะนำ เรื่องใน ชาดกชื่อว่าอกิตติชาดกมาแสดง ถึงเรื่อง คนที่เขามีปัญญาเขาจะทำยังไงกับ ปัญญาของเขาเขาก็ทำปัญญาให้เกิดประโยชน์ ในอกิตติชาดกนี่ก็เป็น เรื่องที่พระเจ้าตรัสเองนะมีบางคนบอกว่าอรรถกถาเชื่อถือไม่ได้มาแต่งทีหลัง มาแต่งทีหลังยังไงก็นี่พระพุทธเจ้าตรัสเอง เป็นเรื่องที่พระองค์ มีปุพเพนิวาสานุสติญาณมีสัพพัญญุตญาณก็ระลึกชาติไป ว่าพระองค์ได้เคย เกื้อกูลทำประโยชน์ให้แก่บุคคลนั้นบุคคลนี้อย่างไรเอาเฉพาะในกัปนี้นะ พระองค์ต้องตัดเองเพราะเป็นเรื่องของพระองค์เองใครจะมาตัดได้ล่ะ ใครจะมาแสดงได้ขนาดเรื่อง คนในปัจจุบันเนี่ยเรายังไม่รู้เลยเขาไปทำอะไรมาเอาในชาติเดียวกันเนี่ยโอ้ยนี่มันเรื่องไม่รู้กี่ แสนชาติมาแล้วเนี่ยใครจะไปรู้ต้องพระพุทธเจ้าเท่านั้นแหละเพราะฉะนั้นอรรถกถานี่ก็คือคำของพระพุทธเจ้าโดยเฉพาะชาดกเนี่ยชัดเจนที่สุด นะใครไม่เชื่อก็ ถือว่าดูหมิ่นพระสัพพัญญุตญาณพุทธเจ้านะ ดูหมิ่น ปุพเพนิวาสานุสติญาณ ดูหมิ่นบารมีพุทธเจ้าที่ทำมา ท่านเก่งกว่าพุทธเจ้าเนาะ ดูหมิ่นพระพุทธเจ้าก็ได้ทั้งที่ตัวเองไม่มีอะไรเลยแม้แต่ทานบารมียังไม่มีเลยยังขี้เหนียวยังตนีเต็มเต็มหัวใจอยู่ ยังโลภมากอยู่แต่ว่าอวดเก่ง ไปปฏิเสธอรรถกถาซะอย่างนั้นแหละนะ อรรถกถาอากิตติชาดกที่7พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหาร ทรงปรารภอุบาสกผู้ทานบดีชาวกรุงสาวัตถีผู้หนึ่งเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในการให้ทาน โดยไม่ตนี ตรัสพระธรรมเทศนานี้มีคำเริ่มต้น ว่าเห็นอกิตติดาบสผู้อาศัยอยู่ เล่ากันมาว่าอุบาสกนั้นนิมนต์พระศาสดาถวายมหาทานแด่ภิกษุสงฆ์มีพุทธเจ้าเป็นประมุขตลอด7วัน ในวันสุดท้ายได้ถวายบริขารทั้งปวงเครื่องใช้สอยของพระ ภิกษุหมดเลยนะแก่พระอริยสงฆ์ ลำดับนั้นพระศาสดาประทับท่ามกลางบริษัท ก็คือชุมชนนั้นแหละเมื่อทรงกระทำอนุโมทนาตรัสว่าอุบาสกการบริจาค นี่ก็คือ ความเสียสละเป็นมหาบริจาคเลยนะของเธอใหญ่หลวง ให้ของที่มีคุณค่า เป็นประโยชน์มากมาย กรรมที่ทำได้ยากยิ่งเธอกระทำแล้วโอ้ทำยาก แค่คิดให้ทานแค่คิดนะยังไม่ต้องให้ยากอะนะ ส่วนใหญ่มันจะไม่ให้แล้วไงก็ไม่ให้นะ ทำไมอะ เอาไว้เป็นของเราแหละต้อง เป็นประโยชน์แก่เราเท่านั้น ธรรมดาหรือว่าทานวง ความสืบต่อของทาน นี้เป็นวงของหมู่บัณฑิตแต่ก่อนแท้จริงคนมีปัญญาจึงจะรักษาทาน คนโง่ก็จะไปรักษาความตนี วริษยารักษาทรัพย์เอาไว้ยาบให้ใคร ของนี้ต้องของเฉพาะเราคนเดียวเท่านั้น จะไปเป็นสาธารณะแก่คนอื่นไม่ได้แม้พุทธเจ้าเราก็ไม่ให้อย่าว่าแต่ คนจิ๊บจ้อยนี่เลยนะอันนี้ คนโง่จะคิดแบบเนี้ยนะ ทานวงนี้เป็นวงของหมู่บัณฑิตแต่ก่อนแท้จริง ชื่อว่าทานไม่ว่าจะเป็นคฤหัสถ์ไม่ว่าจะเป็นบรรพชิต ควรให้ทั้งนั้นแม้นักบวชก็ควรให้ อ้าวนักบวชก็สละบ้านสละเรือนแล้วจะไปเอาอะไรให้ ก็อะไรที่มันมีอยู่ให้ได้ทั้งนั้นนั่นแหละ นอกจากมันไม่มีอะไรจะให้ ซึ่งมันก็คงหาได้ยากคนที่ไม่มีอะไรเป็นสมบัติของตัวเองเลย แต่ถึงอย่างนั้นพระโพธิสัตว์ ไม่มีอะไรเป็นสมบัติ ยังให้อวัยวะให้ชีวิตให้เลือดให้เนื้อได้นะ ก็บัณฑิตแต่เก่าก่อนบวชอยู่ในป่านี่ยก ตัวอย่างของพระองค์และแม้จะฉันใบหมากเม่านึ่ง ใบหมากเม่านึ่ง ไม่รู้ ว่าฉันได้ยังไงนะกับวัตถุเพียงแต่น้ำ ผสมกันแค่นี้ไม่เค็มและไร้กลิ่น ก็ยังให้แก่ยาจกที่ประจวบเหมาะ มีผู้ขอมาแล้วเนี่ยมีของอะไรอยู่ให้ได้ทันที นี่คือบารมีที่ ฝึกมาดีเราเคยคิดไหมล่ะเอาแค่คิดก็ได้ว่าเราได้อะไรมาเราจะให้ก่อน ให้นี่แหละมันมีคุณประโยชน์มากกว่าใช้เองกินเอง คุณมันจะเป็นประโยชน์ไปถึงชาติหน้าถึงพระนิพพานนะเนี่ยได้ข้าวมาทัพพีเดียวเนี่ย ให้ไปครึ่งทัพพีไอ้ครึ่งทัพพีน่ะ เป็นประโยชน์สุขแก่เรานะ ไปจนถึงพระนิพพานได้แต่ไอ้ข้าวที่เรากินน่ะเอาอีก500กระสอบก็ได้ไม่มีประโยชน์อะไรกลายเป็นอุจจาระปัสสาวะหมด แต่เราก็ไม่ค่อย จะรู้ความหมายนี้นะรู้ความจริงอันนี้กินก่อนใช้ก่อนเราต้องมาเบอร์หนึ่ง นะ ทาน เบอร์สุดท้ายหรือไม่มีเบอร์เลย ให้ไม่ได้ <coughs> จะให้ทำไมอ่ะ ก็ในเมื่อตัวเรามันเหนือกว่าเขาสำคัญกว่าเขายิ่งใหญ่กว่าเขา <coughs> เราสมควร ที่จะได้ของสิ่งนี้แต่ผู้เดียวเท่านั้นนี่คือลักษณะคน ตนีตัวจริงนะ